เปิดคลิปมาขนาดนี้เป็นมาแน่นอนค่ะ แทบจะเป็นเมนูสามัญประจำบ้านแล้ว ที่สั่งประจำต้องร้านนี้ร้านเดียวเลยหม่าล่าตัวแสบเขาจะมีด้วยกันสองขนาดนะ มีชุดลองชิมแบบนี้กับชุดปฐมแบบนี้จ้ะซึ่งเขาก็จะมีพริกหม่าล่าแบบเผ็ดกลางเผ็ดน้อยแล้วก็แปรงให้แบบนี้ที่ละอีกอย่างคือกระป๋องแบบนี้แหละก็สะดวกในการโรยเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มทำกันดีกว่าที่สามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านจะบอกว่าน้ำซอสของเขานี่คืออร่อยกลมกล่อมมากๆปกติเป็นคนไม่กินหม่าล่านะแต่เจอร้านนี้คือจอดเลย จริงๆและนี่คือฝีมือของเราเองเป็นไงน่ากินไหมหม่าล่าเขาจะมีอยู่สองระดับนะ ระดับแรกก็คือเผ็ดระดับกลางความเผ็ดที่กำลังดีคนที่ไม่ชอบทานเผ็ดมากควรจะต้องชอบ
อืม หอมซอสแล้วก็มีความเผ็ดนิดๆของซอสของพริกหม่าล่าโอ้โหทุกคน
ต่อมาเผ็ดมากนะ อันนี้คือเผ็ดสะใจมาก ใครที่ชอบกินเผ็ดต้องถูกใจคือเยิ้มชากันไปข้างหนึ่งอะรสชาติอร่อยจริงทั้งน้ำซอสทั้งพริกหม่าล่าคือลงตัวไปหมด
อันนี้คือแบบเผ็ดมาก แก
ที่ชอบทานหม่าล่านะแนะนำร้านหม่าล่าตัวแสบเลยเขามีแบบชุดลองชิม หรือใครจะเอาไปทำขายก็ได้นะเขามีหมดสนใจก็ทักได้เลยนะ มีพี่แอดมินน่ารักคอยให้คำปรึกษาตลอด